บริษัท SME ทั่วไปหรือว่าบริษัท corporate ทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะทำการโปรโมทสินค้าของเขาอ่ะก็คือ boost Facebook บางคนเนี่ยผมเจอยอดขายเป็นร้อยล้านเลยเนี่ยจ่ายค่าโซเชียลมีเดียหลายสิบล้านต่อปี เราก็เลยทำการออกแบบแพลตฟอร์มเป็น referral commerce เพื่อเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้กับ partner เรามองมันเป็นความล้มเหลวไม่ได้ เราต้องมองมันเป็นกระบวนการ เจอ สิบ ครั้งมันเป็นบันได สิบ ขั้นเนี่ยเราจะมีแรงไปถึงขั้นที่ สิบเอ็ด SME เจ้าไหนหรือว่าบริษัทเจ้าไหนที่มีความสนใจในการ exchange point เราสามารถที่จะทำการ exchange แต้มบัตรเครดิตได้มากกว่า หกถึงเจ็ด ธนาคาร แล้วก็เอามารวมกันเป็นสกุลแต้มใหม่ ชื่อว่าชมชอบ Point ผมนทครับ ชุติโสวรรณนะครับ CEO และ Co-Founder ของบริษัทชมชอบกรุ๊ปจำกัดครับ เริ่มต้นจากการที่ผมกับภรรยาเนี่ยเราไปช้อปปิ้งกันนะแล้วก็ภรรยาเนี่ยเขาชอบเอาแต้มบัตรต่างๆ ไปแลกของ เพื่อนวันนั้นเนี่ยอยากได้ของชิ้นหนึ่งแล้วแต้มในบัตรใบหนึ่งเนี่ยมันไม่พอ ภรรยาผมก็เลยเปรยขึ้นมาเล่นๆว่า ถ้าเกิดเอาแต้มบัตรใบอื่นเนาะเอามารวมกันได้นะเนี่ยได้ของชิ้นนี้แล้วเนี่ยชิลเลย เราก็เลยเริ่มเกิดเป็นคำถามในใจขึ้นมาเล็ก ๆ ในวันนั้นว่าอู้ถ้ามันรวมกันได้ก็คงจะดีเนาะแล้วก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาของภรรยาเรา มันเป็นปัญหาของคนทั้งโลกเลย เราก็เริ่มต้นทำธุรกิจตอนปลายปี สองพันสิบหก ถ้าพูดตามลำดับของสตาร์ทอัพเนี่ยเราเป็นสตาร์ทอัพในการระดมทุนระดับ series A ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการ exchange แต้มจากบัตรเครดิตได้มากกว่า หกถึงเจ็ด ธนาคาร แต้มบัตรสมาชิกอีกประมาณสัก สิบ สถาบันแต้ม แล้วก็เอามารวมกันเป็นสกุลแต้มใหม่ ชื่อว่าชมชอบ Point ชมชอบก็มาจากชมพู่ชอบ เพราะภรรยาผมชื่อชมพู่ มันเริ่มต้นจากการแก้ปัญหา อย่างผมเนี่ยผมเริ่มต้นจากการที่ผมแก้ปัญหาให้ภรรยาไงที่เขาเรียกว่า pain point คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาจริงๆอ่ะและคำถามถัดมาของปัญหานี้คือไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนทั้งโลกหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะเราคนเดียว อันนี้มันก็จะเข้าสู่คำถามถัดไปว่าไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันมีมูลค่าทางการตลาดหรือเปล่า มันมีโอกาสมีเม็ดเงินวิ่งเข้ามามาแก้ปัญหานี้ไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำสตาร์ทอัพอะครับมันจะต้องมองในระดับ global ถ้าถ้ามองในระดับ local เฉยๆอ่ะมันทำแล้วไม่คุ้ม เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีครับยกตัวอย่างเช่น เราใช้ Google ใช่ไหมครับ เราใช้ Google ณวันแรก ๆ ของเรา เราก็ไม่ได้รู้ว่า Google Office อยู่ไหน เราไม่สนใจเรื่องนั้น เราสนใจที่ว่า Google มันแก้ pain เรา เนี่ยครับคือตัวอย่างของแนวคิดของ Startup Startup มันคือใช้เทคโนโลยีในการขยายขอบเขต ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองในระดับแค่ในประเทศเนี่ยมันจะไม่ Impact พอ คนเลยรู้สึกว่าความสำเร็จแบบ Startup เนี่ยมันหอมหวาน เพราะว่าเวลามันสำเร็จมันสำเร็จระดับโลก เยอะจนชินเลยครับ ถ้าจะถามว่าความล้มเหลวครั้งไหนรุนแรงที่สุดเราตอบไม่ได้เพราะรุนแรงทุกครั้ง มันรุนแรงทุกครั้งจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเรามองมันเป็นความล้มเหลวไม่ได้ เราต้องมองมันเป็นกระบวนการ กว่าจะสำเร็จต้องผ่านกระบวนการ สิบ ขั้นตอนถึงจะสำเร็จ มันอยู่ที่มุมมองการคิด ถ้าเรามองว่าเจอ สิบ ครั้งคือล้มเหลว สิบ ครั้ง ไม่รู้เราจะมีแรงไปถึงครั้งที่ สิบเอ็ด หรือเปล่าถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่าเจอ สิบ ครั้งมันเป็นบันได สิบ ขั้นเนี่ยเราจะมีแรงไปถึงขั้นที่ สิบเอ็ด โจทย์คือใครไม่ล้มเลิกคนนั้นจะมีสิทธิ์สำเร็จ แล้วก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับว่าทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จนะและต้องทำใหม่ ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพครับผู้ประกอบการทุกคนเจอเรื่องราวที่ทำให้ท้อแต่ว่าผมมองว่า คือวิธีคิดต่างหาก ดังนั้นเนี่ยเราแค่มองว่าสิ่งที่เราเจออ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องผ่านเท่านั้นเอง SME เจ้าไหน หรือว่าบริษัทเจ้าไหนที่มีความสนใจในการ exchange point หรือว่าแลกของ เราก็สามารถเอาแพลตฟอร์มของเราครับไปต่อกับระบบเดิมของเขาได้เลย แล้วก็ใช้บริการเราได้เลย และโดยส่วนใหญ่เนี่ยบริษัท SME ทั่วไปหรือว่าหรือว่าบริษัท corporate ทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะทำการโปรโมทสินค้าของเขาอะส่วนใหญ่ก็คือต้องเอาไป boost Facebook ต้องไปโพสผ่าน YouTube บางคนเนี่ยผมเจอยอดขายเป็นร้อยล้านเลยเนี่ยจ่ายค่าโซเชียลมีเดียหลายสิบล้านต่อปี แต่ถามว่าจำเป็นต้องทำเพราะว่าไม่งั้นยอดขายตก ทีนี้พออัลกอริทึม Facebook มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็เลยทำการออกแบบแพลตฟอร์มเป็น referral commerce เพื่อเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้กับ partner โดยที่เราก็ทำเป็นตัวกลางขึ้นมา partner เนี่ยโยนสินค้าขึ้นมาบนแพลตฟอร์มเลย แล้วก็ได้ใช้การตลาดแบบนี้ไปเลย จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของวิธีคิด ถัดมาคือมันเป็นเรื่องของทีม เพราะเราทำอะไรหลายอย่างสำเร็จคนด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ ทีมเนี่ยจะเป็นทั้งคู่คิดเป็นทั้งคนช่วยรังสรรค์สิ่งที่เราร่วมกันคิดขึ้นมา เพราะเราเองเรามีวิธีคิดคือเรามีเป้าหมายเรามี direction วันนี้ชมชอบเองมาถึงวันนี้ได้เนี่ยมาถึงได้เพราะทีม ไม่ได้มาถึงได้เพราะตัวผมคนเดียว วิธีคิดถูกต้องทีมเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเขาจะเข้าใจมุมมองการเติบโตของเขาอยู่แล้วว่าเขาต้องใช้เทคโนโลยีสเกลถ้าเป็น SME ผมก็อาจจะพูดในมุมมองหนึ่งที่ผมก็เป็น SME มาก่อนเนาะคือถ้า SME เรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีแบบจริงจังในการขยายในการจัดการ operation อะไรบางอย่าง ผมเชื่อว่ามันจะติดปีก SME เลยนะ